มือใหม่จะชง moka pot ยังไง ปริมาณจะใส่เท่าไหร่ และน้ำร้อนจะใส่มากแค่ไหน ดูคลิปนี้แล้วสามารถชง moka pot เป็นแน่นอนครับ หลังจากที่เราเตรียมอุปกรณ์ครบหมดแล้วนะครับ เรามาดูวิธีการชงกันเลย อันดับแรกนะครับ เราก็จะใช้ตาชั่งก่อน และนำฐานส่วนด้านล่างขึ้นไปวางบนตาชั่งนะครับ โดยส่วนแรกนะครับ เราจะใส่เป็นน้ำร้อนก่อนนะครับ ปริมาณน้ำร้อนนะครับ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่มีตราชั่งนะครับ ปริมาณการใส่น้ำร้อนนะครับ เราจะใส่ ให้ถึงใต้วาล์วตัวนี้นะครับ ถ้าสำหรับ 3 cup นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 180 ml นะครับ ผมแนะนำให้ใช้เป็นน้ำร้อนนะครับ เพราะว่าจะประหยัดเวลาได้ดีมากเลย หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาใส่ใบชาลงไปนะครับ โดยใบชา 3 cup ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ใส่ไปแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ปริมาณ 14 กรัมนะครับ หรือประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ หลังจากที่ใส่ไปแล้วนะครับ ผมก็จะเกลี่ยๆให้หน้าใบชาเสมอกันแบบนี้เลย และขั้นตอนต่อไปนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือใส่แผ่นกรองนะครับ การใส่นะครับ เราจะนำแผ่นกรองตัวนี้นะครับ ไปชุบน้ำก่อนเล็กน้อยนะครับ พอให้เปียกนะครับ และเราจะนำไปแปะไว้ใต้หม้อ moka pot ในส่วนของด้านบนนะครับ แบบนี้เลย ที่สำคัญนะครับ แผ่น filter drip ตัวนี้เนี่ยยังสามารถกรองตะกอนได้ดีอีกด้วยนะครับ รับรองได้เลยนะครับว่าตะกอนเล็กๆของเราเนี่ยจะไม่ตกเข้าไปในแก้วของเราแน่นอนครับ หลังจากที่ใส่ทุกอย่างครบหมดแล้วนะครับ เราก็จะมาประกอบทุกอย่างเข้าด้วยกันแบบนี้นะครับ โดยผมแนะนำนะครับให้หาผ้ามารองแบบนี้นะครับ ด้านล่างจะเป็นผ้าเปียกก็ได้หรือจะเป็นผ้าแห้งก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ประกบในส่วนของด้านบนและหมุนให้แน่นนะครับ แบบนี้เลย แค่นี้นะครับก็สามารถนำไปต้มบนเตาแก๊สได้เลยครับหลังจากที่เตรียมเตาแก๊สเสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมวางตะแกรงก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะวางหม้อต้ม moka pot นะครับ พอทุกอย่างพร้อมเสร็จแล้วนะครับ เปิดฝาและเปิดแก๊สได้เลยครับ หลังจากที่ผมต้มไปประมาณ 1 นาทีนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าตอนนี้ก็จะมีน้ำชาที่ไหลออกมาจากด้านบนแล้วนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าสีสวยมากนะครับ เหมือนชงจากเครื่องเลย ข้อดีของการใส่ฟิลเตอร์นะครับ น้ำชาหรือกาแฟนะครับ จะค่อยๆไหลออกมาแบบนี้เลยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับน้ำชาที่เราต้มจาก moka pot นะครับ น้ำชาที่ได้เนี่ยมีความเข้มข้นมากเลยนะครับ เข้มข้นเหมือนกับเราชงจากเครื่องชงเลยหลังจากที่กรองออกมาแล้วนะครับ น้ำชาก็จะได้อยู่ที่ประมาณ 130 มิลลิลิตรนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองชงให้ดูนะครับ ว่าสีที่หลังจากที่ชงเสร็จแล้วเนี่ยจะมีความเข้มข้นขนาดไหนนะครับ โดยสูตรที่ใช้นะครับก็จะเป็นสูตรสำหรับแก้ว 16 ออนนะครับ ผมก็จะใส่ครีมเทียมลงไปอยู่ที่ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ตามด้วยนมข้นหวานนะครับ และสุดท้ายตามด้วยนมสดครับ คนทั้งหมดให้เข้ากันแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ เห็นไหมครับว่าสีที่ได้เนี่ยต้องบอกเลยครับว่าเข้มข้นมากๆครับ ผมก็ยังย้ำนะครับว่าสีเนี่ยเหมือนกับเราชงจากเครื่องชงเลยนะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะครับ รับรองว่าสามารถเอาวิธีและขั้นตอนในการทำที่ผมบอกไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาหรือว่ากาแฟนะครับ ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้เหมือนกันครับสำหรับ EP ต่อไปนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการล้าง moka pot ยังไงให้ถูกวิธีนะครับ และไม่ทำให้หม้อ moka pot เสียหายครับ